สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับที่รูปภาพไม่แสดงบนหน้าจอคอมนะครับเนี่ยครับรูปภาพจะขึ้นแบบนี้ไม่ยอมแสดงเป็นภาพออกมานะครับปัญหานี้เป็นกันบ่อยแล้วเป็นกันเยอะมากนะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับถ้าเข้ามาเปิดไฟล์แบบนี้เราไม่เจอนะครับให้คุณผู้ชมไปที่ด้านบนนะครับหาคำว่า view นะครับแบบนี้นะครับ view แบบนี้เลยนะครับหาให้เจอนะครับหลังจากนั้นนะครับมาด้านขวามือเป็นคำว่า option นะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้ว change folder and search option ครับอ่าพอขึ้นมาหน้านี้นะครับให้ไปที่ view เหมือนเดิมครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาหาคำว่าติ๊กถูกตรงว่า always show icon never thumbnail นะครับให้ติ๊กถูกออกนะครับกด apply ครับกดโอเคอ่าเห็นไหมครับรูปภาพจะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมเพียงแค่นี้เองนะครับง่ายๆเนาะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดปัญหาที่ว่ารูปไม่แสดงนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ลองทำแล้วได้แล้วก็อ่าก็ยินดีด้วยนะครับแต่ท่านไหนยังไม่ได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมว่าทำขั้นตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมจะหาวิธีใหม่ๆมาให้อีกทีนะครับผมแต่วิธีนี้ส่วนมากจะได้กันหมดเลยเนาะนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับส่วนคลิปวันนี้นะครับถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้าผมจะมานำเทคนิคอะไรมาใช้เกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ